จากที่ผมเกิดมานะฮะ ผมก็ได้เห็นว่าโลกใบนี้นั้นกำลังจะมืดนะฮะ ผมจึงไม่รอช้าที่จะรีบไปตัดไม้ด่วนเลยนะฮะ หลังจากที่ผมตัดไม้เสร็จนะฮะ ผมก็รีบสำรวจเส้นทางที่ผมจะหาที่พักก่อนเลยนะฮะ เพราะว่ามันมืดมากแล้วมันอันตรายมากด้วยนะฮะ หลังจากที่ผมสำรวจสถานที่ผมก็ได้มาเจอกับ monster มากมาย ซึ่งมันมีเยอะมากๆ หลังจากที่ผมหนี monster พวกนั้นมาได้ ผมจึงไม่รอช้าที่จะหาสถานที่และตัดไม้ไปไว้ใช้ต่อ และในที่สุดผมก็ได้เจอกับสถานที่ที่ผมจะใช้พักสักที ผมรู้สึกว่าที่ที่ผมอยู่นั้นมันมืดมากๆ ผมก็เลยขุดหินเพื่อที่จะเอามาทำเตาไว้เผาไม้เพื่อ craft torch หลังจากที่ผมได้เตาผมจึงไม่รอช้าที่จะเผาไม้ หลังจากที่ผมได้ความสว่าง ผมจึงขุดหินรอเพื่อรอให้มันเช้า หลังจากที่มันเช้าผมจึงรีบออกจากนอกสถานที่ที่ผมอยู่เพื่อหาที่ที่ปลอดภัยมากกว่านี้ ระหว่างที่ผมกำลังตามหาสถานที่ผมจึงแวะเข้าไปตัดไม้ไว้ก่อน เพื่อใช้ในการสร้างบ้านหรือการค้าอุปกรณ์ต่างๆ หลังจากนั้นผมก็ได้มาเจอกับไอหุ่นโกเลมตัวใหญ่ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันใช่โกเลมหรือเปล่านะ ดูสิ มันไม่ทำร้ายผมด้วย รู้สึกว่าจะเป็นมิตรกับเราด้วยนะ ในที่สุดผมก็เจอสถานที่ที่ผมจะใช้พักอาศัยชั่วคราวนะ แค่ชั่วคราว หลังจากที่ผมเคลียร์ห้องเสร็จ ผมก็ออกมาหาล่าอาหารเพราะว่าตอนนี้ผมหิวมากๆ หลังจากนั้นผมก็กลับมาเคลียร์ห้องให้มันกว้างยิ่งขึ้น ผมคิดว่าห้องผมมันแคบเกินไป ก็เลยคิดว่าจะทำชั้นสองเข้ามาด้วย และนี่ก็คือห้องใต้ดินของผม ซึ่งมันคือชั้นสองของผมเอง หลังจากที่ผมกำลังเคลียร์ห้องใต้ดินนั้น ผมก็ได้มาเจอกับแร่เหล็กจำนวนมาก ผมจึงไม่รอช้าที่จะเอามาเผาเพื่อใช้คราฟโล่ของผม ระหว่างที่ผมเผาผมก็ได้มาเคลียร์ห้องนิดหน่อยเพื่อไม่ให้เสียเวลา หลังจากที่ผมเคลียร์ห้องเสร็จไอ้ซอมบี้มันก็มา jump scare ผมด้านหลังจนผมไปไม่เป็นเลยนะฮะ หลังจากนั้นผมก็ล่อให้ไอ้ซอมบี้หน้าโง่นี่เข้ามาอยู่ในห้องผมแล้วผมก็จะได้ฆ่ามันง่ายๆขึ้น เอาละครับ ก็เอาเป็นว่าผมจบคลิปแค่นี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่ามันก็เกินเวลาผมมามากแล้ว ผมขอพักบ้างแล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี สอง แล้วกันนะครับ ขอจบ อี พี นี้ไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ